วัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้มาเข้าคลิปนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ วันอันไหนบ้างที่จะถูกโฉลกกับวันไหนบ้าง ผมพอดีเห็นจะเข้าใกล้ๆวันวาเลนไทน์กันแล้ว ความรักคนของคู่รักกันวันนี้เราเกิดวันนี้ปุ๊บอีกวันหนึ่ง จะเหมาะสมกันไหมอยู่กันแล้วจะรอดไหม อ่ะอย่างเช่นว่าเป็นเรื่องของการทำงาน เราเกิดวันนี้ควรจะ ได้เพื่อนประเภทวันนี้วันนี้เพื่อการเดินทางให้มันราบเรียบส่งเสริมกัน ใครเป็นยังไงก็เลือกกันตามนั้นไปนะครับผมครับคลิปนี้ผมว่ามันมีประโยชน์มากครับ ในการที่เราจะเลือกตรงนี้นะครับผม ลองดูแล้วกันว่า เราใช้หลักของโหราศาสตร์เข้ามานะครับผมในการที่จะตอบปัญหาแก้ปัญหาตัวนี้ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมว่ามันจริงไหมลองเอาไปคำนวณดูว่าเอ๊ะที่ผ่านๆมาเพื่อนคนนี้เอ๊ะทำไมกับเราแรกๆเหมือนจะดีแต่พออยู่ไปอยู่มาปุ๊บเอ๊ะ มีปัญหามีเรื่องทะเลาะกัน แต่เพื่อนคนนี้อ่ะทำไมคนนี้ไม่ถึงเข้ากันอ่ะลองดูซิว่าเราเกิดวันนี้เขาเกิดวันไหนลองไปดูหาข้อมูลมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันก็อาจจะจริงเว้ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์มีสถิติที่เป็นไปได้คู่รักหลายๆคู่นะครับผมที่จะมีปัญหาต้องเลิกรากัน ส่วนนี้มันก็มีประโยชน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เลือกตรงนี้ปุ๊บ จับตรงนี้ทีอ่ะมันก็อาจจะถูกต้องแต่ตามหลักการแล้วถ้าเราไม่มองในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับผม ก็คือคนเราอยู่ด้วยกันต้องปรับตัวกันต้องยืดหยุ่นกันแต่ แต่ละวัน ของคนที่เกิดขึ้นมานั้นมันก็จะมี character มีธาตุมี ทุกอย่างที่ประกอบกันเป็นคนคนนั้นขึ้นมาได้ดังนั้น การที่ไปอยู่ผิดธาตุอยู่ ไม่ เขาเรียกไม่ balance ไม่สมดุลกัน มันก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกันครับผมวิธีของโหราศาสตร์อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าอะไรที่มัน อยู่แล้วเอ้ยรับกันดีกันอะไรอยู่แล้วมันอยู่กันแล้วมีปัญหาอยู่กันแล้วก็เป็นศัตรูขัดคอกันเปล่าๆกัดกันตลอดเวลาครับผมครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยครับ ครับมาดูวันศุกร์กันบ้างนะครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผม เจอกับคนที่เกิดวันอื่นๆหรือวันเดียวกันจะมีผลลัพธ์ประมาณไหนนะครับผม ก็การทำนี้ก็คือ เราเอามาเพื่อที่จะ ในการทำงานคนคนนี้เป็นคนเกิดตรงนี้ มีข้อมูลปุ๊บเราจะเข้ากับเขาได้ไหม เราจะทำอย่างไรเราจะปรับตัวอย่างไรเราจะใช้เขาในเรื่องไหนดีอะไรที่ถูกไม่ถูกหรือเป็นครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะครับผมสามีภรรยา ก็มีเกณฑ์นะครับผมที่มันจะเกิดอะไรเป็นแบบนี้ รู้เขารู้เราดีกว่า อ่ะคนที่เกิดวันศุกร์ครับผม ตัวแทน วันศุกร์ก็คือเลข6นะครับผมดาวศุกร์ของเรา สำหรับเพศชายนะครับผม ที่เพศหญิงเกิดวันศุกร์เหมือนกันครับผม จริงๆก็น่าจะดีนะคนหนึ่งก็แบบ เฮ้ยมีความสุข ล้านลาส่วนอีกคนหนึ่งก็มีความสุขล้านลา แต่ไม่ใช่ครับผม พอดี ปัญหาที่เกิดขึ้นคือลองเอา6บวก6ก็เป็น12 12ก็คือราหูนั่นเอง และ6นี่คืออะไรครับมาจาก1 1ก็คือ ดาวอาทิตย์คือเป็นวิธีการคิดไปคิดมาปุ๊บปั๊บปั๊บ ออกมาเป็นราหูตัวนี้ ฉะนั้นเรื่องของ การ ความรักดาวหนึ่งนะครับผมลองเปรียบเป็นกับเรื่องของความรัก การช่วยเหลือคนไม่ได้ทำไปก็ไม่ได้อะไร ความรักเหล่านี้ทำไปก็ทำคุณคนไม่ขึ้น ฉะนั้น อยู่ไปก็ขัดแย้งกันเปล่าๆ อยู่ไปก็มีปัญหานะครับผม แบบวันศุกร์กับวันศุกร์อยู่กันก็ไม่รอดครับผม ต่อมานะครับผม ผู้ชายเกิดวันศุกร์ผู้หญิงเกิดวันเสาร์บ้างครับผม ศุกร์เข้าเสาร์แทรกเลยอันนี้ทันทีครับผม ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็คือหนึ่งเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นศุกร์เข้าเสาร์แทรกส่วนอีกอันหนึ่ง มันเป็นตำนานที่ว่ากันมาว่า ดาวดวงนี้พอมาสัมผัสเจอดาวดวงนี้ปุ๊บเข้า ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือ ครอบครัวเบียดเบียน มีปัญหาทางครอบครัวเกิดขึ้นอีกต่างหากนะครับผม อันนี้ก็เลยตอบว่า ให้ไฟแดงกากบาทแดงไปเลย มาต่อมาคนที่เกิดวันศุกร์ พบกับคนที่ พุธกลางคืนบ้าง พุธกลางคืนก็คือดาวราหูนั่นเองครับผมพุธกลางคืนหมายถึงเล่ห์เหลี่ยมหมายถึง การ ไม่ค่อยซื่อไม่ค่อยตรงครับผมเพราะว่าเหลี่ยมเยอะเอาตัวรอดเก่ง พอมันมาประกบกับดาวศุกร์มันจะเป็นเรื่องของอะไรครับผม ความรัก ไม่พอ มีความรักเพิ่มอีกต่างหาก ไม่ได้มีรักเดียว มีหลายๆรักขึ้นมา นี่คือเกณฑ์ที่เกิดขึ้นครับผม ฉะนั้น อยู่ด้วยกันแล้วไม่ซื่อตรงต่อกัน ก็ แปดกากบาทแดงครับผม อ่ะดาวศุกร์ต่อมาดาวศุกร์มาเจอดาวอาทิตย์กันบ้างผู้ชายศุกร์ผู้หญิงเป็นอาทิตย์ครับผม ลองบวกกัน6บวก1ก็เป็น7 7เจอ6ตัวนี้ ตอบคำเดิมเลย ปึ๊บกากบาทแดงครับผมเพราะเมื่อกี้เราได้บอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของการโดนเบียดเบียนจากครอบครัว ปัญหาเหล่านี้จะตามมาตามมาจน มีปัญหากันจนเลิกลาจนได้ครับผม มากันต่อ ต่อมาว่าผู้ชายเกิดวันศุกร์นะครับผมผู้หญิงเกิดวันจันทร์บ้าง ศุกร์จันทร์บวกกันได้8แต่คราวนี้8ตัวนี้กลับกลายเป็นดีแล้ว เพราะว่ามาอยู่ในมุมที่ดีแล้วครับผม เนื่องจาก เสน่ห์ ความมีเสน่ห์นะครับผม1ได้เรื่องของความมีเสน่ห์2ได้เรื่องของอำนาจนั่นเอง8ส่งเสริมกันในเรื่องของอำนาจนะครับผมถ้าผู้ชายเกิดวันศุกร์ผู้หญิงเกิดวันจันทร์จะได้ดีตัวนี้ครับผมฉะนั้นเราติ๊กไฟเขียวให้เลย ต่อมาวันศุกร์กับวันอังคารบ้างครับผมคู่มิตร วันผู้ชายเกิดวันศุกร์ผู้หญิงเกิดวันอังคารนะครับผมคู่มิตรอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับผมติ๊กไฟเขียวให้ทันทีเลย แจ๋วอันนี้ ต่อมาวันศุกร์ ผู้หญิงเกิดวันอาทิตย์เกิดวันพุธครับผมคู่ธาตุน้ำ เกิดขึ้น พูดจากันไพเราะ ก็เป็นการเสริมสร้างเสน่ห์ เสริมสร้าง สมบัติความมั่นคง ฉะนั้น6 4ติ๊กไฟเขียวได้เลยต่อมา6 5นะครับผม ถ้าผู้ชายเป็น6ผู้หญิงเป็น5ที่บอกเคยบอกกันนะว่า5เนี่ย และในตำนานก็เป็นสามีผู้หญิงเป็นภรรยาฉะนั้นเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อะไรยังไงก็ต่างช่วยเหลือกันครับผมฉะนั้น ใน คนเกิดวันศุกร์ก็จะมี1 2 3 4ตัวนี้นะครับผมลองไปสังเกตดูว่าจริงไหมที่ผมพูดว่า ตามตำราโบราณเขาว่ากันว่าอย่างนี้มันเกิดขึ้นจริงไหมแต่ผมเชื่อว่าเกิน 90% ที่มันเป็นประมาณนี้ครับผม โอเคครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ครับเอาไปลองใช้ดูนะครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป วันที่มันถูกโฉลกกันวันนี้เป็นอย่างนี้วันนี้เป็นอย่างนี้นะครับผมลองเอาไปใช้ลองเอาไปคำนวณดูว่าเอ๊ะที่ผ่านมามันไอ้เรื่องคนนี้กับอย่างนี้มันเกิดแบบนี้แบบนี้ขึ้น ผมเชื่อว่ามีประโยชน์มากครับผมในอนาคตต่อไป เราจะเดินไปยังไงเราก็ลองใช้วิธีแบบนี้ดูตามหลักโหราศาสตร์เข้ามาช่วยเป็นไกด์ เหนี่ยวนำในชีวิตเกิดขึ้นนะครับผม ครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมช่องหมอดูจิตอาสานะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมอีกทีนึงนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมครับ สวัสดีครับผม